ไปกันแล้วค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆมาทำอะไรคะ มาฮาร์เบอร์แลนด์ เดี๋ยวเราจะไปพาเด็กๆมาเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมกาบางนา ที่จอดรถหายากมาก น่าถึงแล้ว ว้าว นี่ฮาร์เบอร์แลนด์เมกาบางนาค่ะ มีหลายกิจกรรมเลยนะ มี laser battle โอ้มีหลายอย่างเลย โอ้
ขอเอาเลเซอร์ก่อนเลย
เหรอ
อยากเอาเลเซอร์ไหม
ไปกันแล้วนะคะเด็กๆ โอ้โห ฮาร์เบอร์แลนด์ ฮาร์เบอร์แลนด์ <laughs> โอ้โห ตามไม่ทันเลยค่ะ คุณแม่ตามไม่ทันแล้วค่ะ ดู สนุกกันใหญ่เลยนะคะ ในฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ที่เมกาบางนา โอ้โห แม่วิ่งตามไม่ทันเลยค่ะ นี่ยิ่งใหญ่อลังการมากที่นี่ ไปแล้วค่ะ ไปกัน โอ้โห มันกันมาก ไปแล้วนะคะ แม่จะตามไปทันไหม ไปแล้วจูลีนไปแล้ว พวกเธอจะไปไหนกัน
ไม่ไหวจะตายเลยเนี่ย
พวกเธอจะไปไหนกัน
สนุกเลย
จูลีนไปเลย โอ้โห เล่นบอลกันใหญ่เลย ไปไหนกันอีกแล้ว
ระวังสายไฟด้วยนะ
ว้าว ว้าว ไปแล้วค่ะ เด็กๆนี่คือไปกันทุกสไลเดอร์เลย โอ้โห อันนั้นมันน่าตื่นเต้น อันนั้นมันน่าตื่นเต้น ไปกันแล้วค่ะ <laughs> ไปกันแล้วค่ะ อันนี้มันน่าตื่นเต้นนะคะ โอ้โห ไปให้ถึงสไลเดอร์เลยนะ ไปกันแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปกันแล้วค่ะเด็กๆ ไปละไปละ โอ้โห ลูกสาวฉัน บอกให้แม่มันขึ้นมาด้วย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ได้ รู้เลยค่ะว่าแม่แก่มาก ตามลูกไม่ทันค่ะ มันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ ลูกลงไปแล้วนะคะ ส่วนคุณแม่นั้นก็จะลงด้วย ค่ะ น้องฉันไปแล้วค่ะ น้องฉัน ถ้าเด็ก คนละ 470 นะคะ เล่นได้แบบทั้งอาณาจักรเลย ไปแล้ว ไม่ไหวแล้วเหรอ เด็กคนนี้บอกว่าไม่ไหวแล้ว มาละเด็กมาละเด็กมาละ ฮึบ
เพื่อนอยู่ไหน
นู่นไปนู่นละ โอ้โห โดดไม่ดูสังขารแม่เลย โอ้ โอ้เด็กคนนี้ <laughs> อ้าวโดดไปเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้
นี่เขาไปเล่นตรงนู้น
ไปกันเร็วมากเลยค่ะลูกๆฉัน โอ้โหคุณแม่ตามไม่ทันแล้วค่ะ แม่แบบย้อนไวมาก โอ้โห ไปไม่รอแม่เลย อ้าวทุกคนไปไม่รอฉันเลยโอ้ยมีสไลเดอร์ด้วยเหรอ
ไปก่อนเลยเนาะ
อ้าวเอาน้องพิวนั่งดีๆลูก ไปจุลิน ตามคุณแม่แล้วค่ะ โอ้ย วิ่งตามไม่ทันเลย ในเด็กๆก็พักมาระบายสีกันแล้วนะคะ ระบายรูปเจ้าหญิงจัสมินกัน มีหลากหลายโซนมาก วันนี้มาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เล่นอะไรไปบ้างคะ
เล่นสไลเดอร์สีม่วงสไลเดอร์สีขาวสไลเดอร์สีส้มมันตรงมากแล้วตอนแรกหนูกรีดตอนแรกหนูไม่กรีด
เหรอ แล้วตอนนี้กรี๊ดไหม
ไม่กรีดเล่นฟิว
<laughs> โอ้โห
สไลเดอร์สูงนะ
สูงด้วย
ถ้ามาไปมาจะกรีดดังไหม
เหรอกรี๊ดดังแน่ๆเลยมะอะ
ทำไมอ่ะ
เอามาเสียวเลยแบบกรี๊ดดัง <laughs> ไม่เสียวเหรอ
ไม่เสียว
สนุกใช่ไหม
มา ถุงเท้าเขาเอากลับบ้านได้
ได้สิคะ งั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ
แค่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย